กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกๆท่านนะคะ ประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลาง อ้างอิงโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปี หกสามทับหกสี่ งวดที่ แปด ให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกกับกรมส่งเสริมการเกษตร และคาดว่าเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมถึง สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับข้าวโพดชนิดเม็ด ความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาตลาดกลางอ้างอิง กิโลกรัมละ แปดจุดเจ็ดสิบ บาท ซึ่งสูงกว่าราคาเป้าหมาย ซึ่งรัฐบาลประกันที่ แปดจุดห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ดังนั้นในงวดที่ แปด ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะคะ ไม่ต้องจ่ายชดเชยส่วนต่างให้แก่เกษตรกรเนื่องจากราคาตลาดกลางอ้างอิง กิโลกรัมละ แปดจุดเจ็ดศูนย์ บาท สูงกว่าราคาที่รัฐประกันกิโลกรัมละ แปดจุดห้าศูนย์ บาท ดังที่กล่าวข้างต้นนะคะ ขอขอบคุณข่าวที่มาจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ